สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ด้วยกันในช่อง Timeline Design by EarthSmith นะครับช่องที่จะพาทุกคนเปลี่ยน timeline เปลี่ยนเส้นเวลาของตัวเองด้วยเทคนิคและกลยุทธ์ต่างๆนะครับ คุณเคยอาจจะคิดไหมครับว่าเราล้มเหลวหรือว่าเรา รู้สึกติดลูปกับเวลาหรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยทำไมมันดูยังไม่ดีสักทีหรือว่าเราเจอแต่ปัญหาเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในชีวิตครับหรือว่ามันเป็นการติดอยู่ในเส้นเวลาบางอย่างหรือว่าติดอยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่ซ้ำไปซ้ำมา สิ่งเหล่านี้นะครับมันไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวหรือไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้ดีพอนะครับส่วนหนึ่งมันหมายความว่ามีพฤติกรรมบางอย่างหรือปัจจัยบางอย่างที่ส่งผลให้คุณกำลังติดอยู่ในเส้นเวลาเดิมซ้ำๆครับ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเจอกับสถานการณ์เดิมซ้ำๆไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซึ่งลูปนี้ถ้าเป็นลูปที่ดีครับอย่างเช่นเป็นลูปของการออกกำลังกายลูปนี้จะพาคุณไปสู่ร่างกายที่แข็งแรงครับแต่ถ้าลูปนี้เป็นลูปของความเครียดความทุกข์ความกังวลครับลูปนี้จะพาไปพาคุณไปสู่ความอึดอัดทางอารมณ์ จะพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณไม่ได้ต้องการแน่นอนหรือว่าบางคนอาจจะยอมรับได้และติดอยู่กับลูปนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็มีหลายๆคนที่ยอมรับได้ซึ่ง ก็อาจจะไม่ใช่ผลเสียต่อเขาแต่แน่นอนว่าสิ่งที่เขาจะเสียไปนั่นคืออิสรภาพในการควบคุมเส้นเวลาของตัวเองครับซึ่งมนุษย์มีศักยภาพที่จะควบคุมเส้นเวลาของตัวเองได้ครับอย่างน้อยก็ในปัจจัยที่เราทำได้นะครับ ซึ่ง ถ้าหลายๆคนเคยฟังเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือว่าหลายๆคนที่เชื่อในเรื่องของการ manifest นะครับคุณต้องเชื่อเรื่องนี้คือเรื่องของการสร้าง timeline ใหม่หรือสร้างเส้นเวลาใหม่ของตัวเองครับ ซึ่งมีหลายปัจจัยหลายองค์ประกอบมากที่ผมเจอในชีวิตของตัวเองครับว่าชีวิตผมเองก็เคยติดลูปกับการ กับการใช้ช่วงเวลาซ้ำๆพฤติกรรมซ้ำๆครับเมื่อก่อนผมเป็นนักดนตรีครับแล้วผมก็ ทำงานวันละประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมง หรือว่าน้อยกว่านั้นบางวันนะครับแต่คือผมกว่าเราจะกว่าผมจะนอนนะครับก็ ตีสี่ตีห้าเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราเลิกมาก็เที่ยงคืนกว่าแล้วบางวันอาจจะมีการสังสรรค์กับเพื่อนต่ออะไรเงี้ยครับแล้วกลายเป็นว่าพอเราตื่นขึ้นมา สิบเอ็ดโมงเที่ยงครับ สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยผมแค่ไปกินข้าวกลับมาเราง่วงอีกแล้วครับอยากนอนอีกแล้วเพราะว่าสายตาเรามันมันไม่ค่อยชินกับแสงไปแล้วมันมันคิดว่าแสงนั่นคือจะทำให้เราต้องหลับเพราะว่าเราใช้ชีวิตกลางคืนครับ แล้ว รู้ตัวอีกทีก็คือถึงเวลาที่ต้องไปทำงานอีกแล้วอ่าบางวันเริ่มเร็วหน่อยบ่ายสามโมงเริ่มเล่นดนตรีร้านแรกเนี่ย ก็ก็ออกไปทำงานแล้ววันนั้นก็จะเหลือเวลาน้อยหน่อยคือเริ่มทำงานแล้วยาวเลยหรือว่าบางวันเนี่ยอาจจะเริ่มสักหกโมง สุดท้ายก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับผมเป็นอย่างเงี้ยมามาหลายปีมากๆครับสี่ถึงห้าปีแต่จริงๆผมอยู่กับชีวิตการเล่นดนตรีมาสิบปีครับมีการออกจากลูปบ้างไปสร้างลูปใหม่บ้าง แต่ก็ยังไม่ได้เจอคำตอบแต่ผมก็สนใจในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือการ manifest เนี่ยมา มาอย่างต่อเนื่องเป็นสิบปีแล้วล่ะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าหลายๆวิธีการเนี่ยเรายังทำมันออกมาได้ ยังหาจุดที่เรียกว่าเป็นกลยุทธ์เบื้องหลังหรือวิธีการทำงาน หรือไขรหัสของมันออกมายังไม่ได้สักทีครับ จนถึงทุกวันนี้ผมเลยเริ่มศึกษาเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งศาสตร์ของกลศาสตร์ควอนตัมครับ เรื่องกฎแรงดึงดูดด้วย เรื่องการ manifest เรื่องพุทธศาสตร์ เรื่องจิตวิทยา เรื่องสังคมศาสตร์ต่างๆนี่จนผมเจอว่าจริงๆมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะสร้าง timeline ของตัวเองได้ครับ มนุษย์เรามีสิทธิ์ที่จะสร้างเส้นเวลาของตัวเองได้ครับ ซึ่งปัจจัยหลักในการสร้างเส้นเวลาแน่นอนครับ มันคือจิตของเราครับ มันคือการสังเกตของเรา ถ้าหลายๆคนเคยได้ยินเรื่องของอ่า การทดลอง Double Slit Experiment นะครับ ในปรากฏการณ์ Observer Effect นะครับ คือปรากฏการณ์ของผู้สังเกตที่เขาบอกว่า เมื่อเราสังเกตสิ่งใดใช่ไหมครับ มันจะแปลงจากความเป็นคลื่นให้กลายเป็นอนุภาคครับ แต่ถ้าเราไม่สังเกตสิ่งนั้นจะกลายเป็นเพียงคลื่นครับ ซึ่งสิ่งที่สังเกตเนี่ยอยู่ภายใต้ พื้นที่ที่เรียกว่า quantum field ครับ ก็คือสนามพลังงาน ซึ่ง quantum field เนี่ยคือทั้งหมดที่เราอยู่ในตอนนี้ครับ ทั้งหมดที่ สิ่งที่เรียกว่าสามมิติที่ถูกสร้างขึ้นมามีอยู่ในพื้นที่ของ quantum field นี้ทั้งหมดครับ พอสิ่งนั้นถูกสังเกตใช่ไหมครับ เขาจะแปลงจากคลื่นกลายเป็นอนุภาค แปลว่าเขาแปลงเป็นความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นครับ เหมือนภาพที่เราเห็นในทุกวันนี้บนโลกนี้ทั้งหมดนะครับ คุณสังเกตดีๆครับว่ามันเกิดมาจากความเชื่อลึกๆของคุณอยู่แล้ว มันเลยเป็นสภาพนี้นะครับ เป็นรูปแบบนี้ เป็นสิ่งที่เราเคยคาดหวังไว้อยู่แล้ว หลายๆอย่างในชีวิต ลองสังเกตย้อนกลับไปสักห้าปีหรือว่าสิบปีครับ เราอาจจะ เคยคิดไปแล้วแหละว่าอนาคตเราอยากจะมีอย่างนี้ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ แต่คราวเนี้ย มันมีปัจจัยต่อต่อความคิดนั้นว่าความคิดนั้นจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เราจะค่อยๆคุยกันไปหลังจากนี้นะครับ มันก็มีปัจจัยเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวอีก แต่คราวนี้ ในปรากฏการณ์นี้สร้างอะไรครับ สร้างความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น แปลว่าวัตถุหรือว่าสสารต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ให้เราได้เห็นในเส้นเวลาของเราเนี่ย เราเป็นผู้ที่กำหนดและเลือกขึ้นมาเองกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ซึ่งถามว่าสภาพของสังคมโลกหรือว่าการเงินโลกนั้นมีผลต่อชีวิตเราแน่นอนครับมีผลต่อชีวิตเราแต่เราเกิดมาภายใต้จิตใต้สำนึกที่รับรู้เรื่องนี้ไปแล้วครับ เราเป็นเป็นเรื่องที่เราเราเราเปลี่ยนไม่ได้ครับ คือในเรื่องของโครงสร้างของโลกเนี่ยหรือในเรื่องของโครงสร้างของสังคมตั้งแต่ระดับประเทศจนถึงระดับมหภาคขึ้นไปเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ เราไปเปลี่ยนอาจจะยากนิดนึงผมว่าเน้นไปที่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองยังไงดีกว่าครับ ซึ่ง จิต ซึ่งจิตของเราครับเป็นสิ่งที่มีอานุภาพที่สุด ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้แล้วว่าจิตของเราคือสิ่งที่มีพลานุภาพมากที่สุดครับ จุดนี้ก็เลยทำให้ผมยิ่งเข้าใจเลยว่าทำไมกฎแรงดึงดูดหรือว่าการ manifest หรือว่าเนี่ยการสร้าง timeline ใหม่เนี่ยเครื่องมือสำคัญที่เราต้องฝึกใช้ให้เป็นที่สุดคือจิตใจของเราครับ คือจิตของเราที่ที่จะไปสังเกตสิ่งไหนตามปรากฏการณ์ observer effect ที่ผมบอกครับ เราไปสังเกตสิ่งไหนแบบไหนด้วยความรู้สึกไหนด้วยอารมณ์ไหน เราไปสังเกตเงินตอนที่เราจ่ายเงินสมมติว่าเราจ่ายเงินไปด้วยความรู้สึกที่ที่มีความกังวลหรือว่ามีความรู้สึกที่เสียดายเงินเหล่านั้นครับ สังเกตได้เลยครับเวลาคุณจ่ายเงินเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บ่งบ่งชี้ความเชื่อลึกๆของคุณกับเงินเลยทุกครั้งที่คุณเอาเงินจ่ายออกไปครับเพราะว่าเงินมีสภาวะหนึ่งที่คล้ายกับแสงครับมันจะส่องความรู้สึกหรือว่ามันจะส่องขยายอารมณ์ของเราออกมา มันจะส่องขยายความเชื่อเกี่ยวกับตัวเราออกมา หรือพูดง่ายๆว่ามันจะส่องขยายความถี่ของเราในขณะนั้นออกมาได้ชัดมากๆครับพอเราจ่ายเงินแล้วเรามีความคิดปึ้งที่ออกไปเลยกับเงินนั่นคือเสียดายว่ะ แล้วคุณสังเกตครับหลังจากนั้นน่ะถ้าคุณยิ่งติดลูปนี้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ คุณจะมีเงินที่อ่าจักรวาลนะครับจะ render เงินมาให้คุณเพียงพอกับการที่ให้คุณรู้สึกไม่พออยู่อย่างนี้ตลอดครับจักรวาลจะ render มาให้คุณรู้สึกเสียดายเล่นๆอย่างนี้ตลอดครับจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยหรือว่าในช่วงที่เราต้องจ่ายอันนี้อย่างเงี้ยครับเราจ่ายด้วยความความเครียดว่าเมื่อไหร่มันจะหมดครับคราวนี้พอจักรวาลก็ render เงินมาให้คุณจ่ายหนี้แต่พอหนี้ใกล้จะหมดคุณจะไปหาหนี้ใหม่เพราะว่าจักรวาลต้องการ render เงินให้คุณเอาไปจ่ายหนี้นั่นแหละครับมันคือการสังเกตอารมณ์ของคุณที่มีผลต่ออนุภาคนั้นมีผลต่อพลังงานบางอย่างที่ถูกสร้างบนพื้นที่ที่ว่างเปล่านั่นคือสนาม quantum field ครับมันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่าคุณก็มีแนวโน้มเช่นเดียวกันที่จะสร้างเส้นเวลาใหม่หรือว่า timeline ใหม่ให้ตัวเองไปอยู่ในที่ใดสักที่หรือไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่ได้ไปอยู่ในวงโคจรใหม่ได้ไปอยู่ในความถี่ใหม่ๆได้เช่นเดียวกันครับซึ่งมันอยู่กับการที่ว่าคุณมีประสิทธิภาพในการควบคุมจิตตัวเองในปัจจุบันขณะเหล่านั้นมากแค่ไหนซึ่งในระบบนี้ระบบในระบบ Timeline Design เนี่ยผมจะไม่ใช้คำว่าอนาคตหรือว่าอดีตด้วยกันนะครับผมจะใช้คำว่าอนาคตแทนด้วยคำว่าปัจจุบันใหม่แล้วกันซึ่งจะได้ตัดเรื่องของเวลาไปเพราะเวลาเป็นส่วนหนึ่งที่ขัดต่อการเติบโตของกระบวนการ manifest หรือกระบวนการดึงดูดอย่างมากครับซึ่งคำว่าปัจจุบันใหม่ของผมเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมากเลยที่ที่หลังจากคลิปเหล่านี้เราจะอธิบายกันจากนี้เยอะขึ้นมากๆครับอ่ะตอนนี้เป็นเป็นน้ำจิ้มแล้วกันให้ทุกคนไปลองคิดคำว่าปัจจุบันใหม่ดูว่ามันเป็นยังไงครับสิ่งสำคัญที่หน้าที่ที่เราต้องทำเลยครับในการสร้าง timeline ใหม่คือการเป็นผู้สังเกตปัจจุบันใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วเราคอยสังเกตผลลัพธ์ที่ถูก render ขึ้นมาจากจักรวาล ที่อยู่ตรงหน้าเราครับ หน้าที่ของเราคือเป็นผู้สังเกตปัจจุบันใหม่ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นผู้ส่งข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้จักรวาล render ให้แก่เราครับ อันนั้นเดี๋ยวเรามาหาวิธีกันแล้วมา เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับต่างๆ มากมายที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์จากการทดลองในชีวิตของผม แล้วก็ประสบการณ์ผู้อื่นที่ผมเคยได้สอบถามกับเขามาแล้วก็จากการอ่านในหลาย ๆ เรื่องราว แล้วก็คิดค้น มีหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจและอยากมาแบ่งปันมากในช่อง Timeline Design by EarthSmith ครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ฝากไว้ให้คิดว่าคุณคือผู้สังเกตปัจจุบันใหม่ และปัจจุบันใหม่นี้และปัจจุบันใหม่นี้จะมีถัดไปถัดไปถัดไปจะมีปัจจุบันใหม่ในหลายเวอร์ชั่นมากๆครับ นั่นแหละคือ timeline ใหม่ คือตัวที่จะกำหนด timeline ใหม่ในชีวิตของคุณเลยครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยอันนี้เป็น EP แรกของผมเลยนะครับ เดี๋ยวมีต่อไปอีกเป็นร้อยๆแน่นอนนะครับผม ขอให้สนุกกับการใช้ชีวิตครับ ขอให้สนุกกับปัจจุบันใหม่ที่เกิดขึ้นครับ Timeline Design by EarthSmith ครับผม